เออนั่นนั่นเลยอ๋อ
หนู
โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูเอาตัวยักษ์
ห้าก้อน หนูเอาไหน
อันตัวยักษ์
ช็อกโกแลต
<laughs> มันสีน้ำตาลอันเนี้ย อ๋อ เขาเรียกว่าช็อกโกแลตเหรอ สีช็อกโกแลต อ่า โอเค อ่า หนูแกะ แกะเป็นไหมอ่ะ แกะ
เย่กิน
หนูแกะสิ
อันนี้เราต้องทำให้ดินนิ่ม
เสือไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆปั้นดินน้ำมันกันนะคะ ต้องแกะ ข้าวปั้นอะไรอ่ะ ข้าว
โอเค
อันนี้เป็นดินน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่ติดมือนะคะเป็นอีกเกรดหนึ่งเนาะ
อืมหอมนะ
ภาษาที่สอง
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ ปั้นแล้วมันจะติดมือด้วย แล้วก็จะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นกลิ่นดินน้ำมัน
กินกินกินแบบ
แต่อันนี้ไม่มีเหม็น อันนี้ไม่เหม็น
อันนั้นอันนั้นมันเหมือนกินเด็กกินดิน
อันนี้ เออกลิ่นเด็กๆเออ
ดินน้ำมันแบบ
ดินน้ำมันสมัยก่อนๆเราเรียกอะไรก็ไม่รู้อะนะ
สมัยอนุบาลปั้นเล่น
<laughs> สมัยอนุบาล
ลาเจอ
อันนี้เป็นสมัยใหม่ก็จะมีเป็น แบบนี้เป็นรูปผลไม้ มีหลายสี แต่เราก็เอามาแค่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกสี ห้าสี เออ มาห้าสี นี่ เดี๋ยวมาดูพี่หนาวปั้นดินน้ำมัน กัน ข้าวอันอันนี้คืออะไร ลูกชิ้น
ภาษาดู
ลูกชิ้นหรือเปล่า
ภาษาดูชิ้น
ลูกชิ้น
กีวาว
ลูกชิ้น
กีวาว
นี่ ไหนโชว์หน่อย อันนี้คือ
อันนี้ อันนี้อ่ะ เป็น
เป็น เป็นอะไร เป็นขนมหรืออะไร
ขนมตอนแรกว่าจะทำพายบลูเบอรี่มันก็กลายเป็นแบบนี้
อ๋อ เออ สวยว่ะ เอ้า ต้นข้าว <laughs> ต้นข้าวปั้นไม่ได้ ต้นข้าวอย่าโมโหสิ <laughs> ไหนทำท่าใหม่ดิ ทำท่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย ใคร
ตัวพี่จะหนู
อันนี้ อันนี้หนูปั้นเป็นรูปอะไรคะ
จะตัวจ้ะ
โอ้โห ปั้นรูปอะไรไม่รู้ว่านะมองไม่ออกว่ะ
เด็กที่ เด็กที่
อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ ขี้ <laughs> พี่หนาวจะได้สองอันแล้วนะ ข้าว ข้าวยังไม่ได้สักอันเลยลูก <laughs>
วับ
เอาเอาเอา
อะอะไรไปขโมยของพี่พี่หนาวน่ะ
ตัวดัง
วันนี้แล้ววันนี้
อย่านะ
ใช่
สตรอเบอรี่มันเบอรี่หรือเปล่า
ใช่ดี
มันเบอรี่
ใช่เร็วใช่
ถ่ายรูปเลยนะถ่ายอยู่นะ เอ้าลืมงูนะทำไมอ่ะ
我大姐。
<laughs> ปั้นงูหรอก อะไรนะ
ให้เราสีเขียว
สีเขียวอะไร
สีเขียวสีฟ้า
เร็วเราจะมาประกวด ประกวดปั้นดินน้ำมันใครจะเป็นที่หนึ่ง ในนี้ จะได้ปั้นไหมวันนี้ข้าว
มาอยู่ช่วย
ไม่ได้ปั้นแล้วล่ะดูทรงแล้วไม่ได้ปั้นแล้ว
ฟันอยู่
วาดอะไรอ่ะ
เอาเสร็จแล้วให้หวย
ไหนดูดิเอาเลขอะไรเอา <laughs> เอาเออเขียนหวยดิเลขอะไรนะได้ไปแทง
นี้ขนมปังเมลอน
นี่ขนมปังเมลอนเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนะทำเป็นนี่แหละรางรางรถรางบอล
สตางสตาง
น้าสามอะไร หนาว มาแปะทำไมเนี่ย แน่ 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 เสริมดั้งเสริมดั้ง เสริมดั้งหน่อย เสริมดั้งเสริมดั้ง
โดนซ้อมแน่
เดี๋ยวนะสามเล่นแน่
อะไรอะดีเลย
อืม
ท่าอะไรทำท่า
<laughs> ทำท่าอะไรอะข้าว
ทำท่าดี
ลิซ่าเหรอ
ว้า
ไม่แปะแน่ แปะไปมั่วดูดิ
ๆถ้าเอาออกมาไม่น่ารักนะ เอาออกมาเลย แต่นะไม่รักนะ
เออ
จะดูจะ
นี่ของพี่หนาวจะเสร็จแล้วนะข้าวได้หลายเมนูแล้วนะวันนี้ เราจ้างมือกลองมา อ้าวเล่นไปข้าวอ่ะ
ตัวที่
อาโกวาอาโกวา อากูว่า
วากอชี ตา
อืม
ว้าวว้าวฮะ
พังแล้ว
นายเย่
พังเปล่า
ข้าว มึงทำดีๆที่ข้าว
พังแล้ว
เดี๋ยวกูตีมึงนะ
จากตัวนี้จากตัวนี้
นี่ไงนี่ไงอ่ะตีตุ้ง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 
ตุ้งตุ้ง จิ้มจิ้มจิ้ม พลังเย็นเย็น
เอาดิหนูเล่นดิหนูเล่นดิ
หนูมาเย็นเราเย็นเลย
อ่าหนูไม่เล่น ไม่เล่นหนูเอาเก็บเลย หนูไม่เล่นอ่ะ
อืม
อืม
ตุ้ม เอา เอา เจี๋ย
อะไรตั้ง
จ้าโจ
เปิดแล้ว
ปะปี
เปิด
ปะปี
เออ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะจะทำก่อน
เอา ใช้ตอน
เออนะทำก่อน
เจ๊
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นดินน้ำมันนะคะปั้นเป็นรูปต่างๆนะคะนี่น่ารักมากเลย ชื่อตอนนี้นะคะเค้กของเราก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดู กันนะคะว่าหน้าตา จะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะเค้กวันเกิดของน้าสาม น่ารักไหม
เออน่าซื้อสีน้ำตาลมาให้หลานเทียนอยู่ไหนอะ
ข้าวเทียนอะไรวะ
ไหนเล็กๆเราอะ
ไม่รู้ดิ
คิ้วเหรอ
หืมข้าว
ผ้าปากเปรี้ยว
นี่ ข้าวเอาไปให้น้าสามหน่อยเร็ว อันนี้เป็นเค้กวันเกิด
มันมันมัน เรียงหมดแล้ว
ของน้าสามนะคะ เป็นเค้กดินน้ำมันที่เราตั้งใจที่เรานะคะ ต้นหนาวต้นข้าวตั้งใจจะทำ
อยู่เฉยๆก่อนเขาอยู่เฉยๆก่อน
อยู่เฉยๆก่อน เร็วจะเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะ <laughs> รัตนา
ใช่แล้ว
นี่ได้แล้ว ใครทำต้นข้าว
หาสถาน
ไม่รับน้าสามเหรอ
เฮ้ยไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่ดาโทรมา เออนั่นนั่นเลยอ๋อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
รู้
ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อ่าบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบาย
รีวิว
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายจิบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย